เบื่อ มีอะไรทำบ้างนะ
เออ ไม่รู้ดิ อ๋อ นึกออกแล้ว อยากไอ้นี่นะใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ เออ เฮ้ย
วันนี้นะคะก็มาอยู่กับรายการ Friendly Meal ค่ะโอ้
นิวค่ะ
นะคะก็ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนแล้วเวลาออกไปเล่นข้างนอก ให้ทุกคนนะคะ ช่วยระวังด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้อากาศร้อนร้อนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการ ออกกำลังกายแบบผู้หญิงนะคะก็ ตอนนี้ร้อนมากเลยอ่ะ ใครมีแอร์ใหม่ๆใหม่ๆหรือเก่าๆ เอามาบริจาคให้น้องชมพูด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เปิดแอร์นะ นี่ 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 แอร์ ตั้ง 23 องศาเลยนะเว้ย เฮ้ย ร้อนอะไรล่ะหนาวตายอยู่แล้ว โอ้ย
มาเดี๋ยว
ร้อนอะไรอยู่
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมานะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมท่าอุปกรณ์ก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งแดน
เอาให้ชมพูเต้นก่อน โอ้ย ลงทุนอะไรเกินไปนักหนา งานใหญ่เลย ให้พอนะโยม
เอ้ย ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ท่าที่หนึ่งท่าโอฟีเบน
ฮะ
โอฟีเบน
ไม่เคยได้ยินนะ
นี่ไง อ่ะท่าที่หนึ่งนะคะ
เต้นไง
ท่าที่หนึ่งท่านี้นะคะ ยื่นขาให้เท่าไหร่นะคะ40 องศา
เท่าไหร่ 40 องศาเซลเซียสโว้ยอันนั้น แล้ว
ยืนให้เท่าไหร่นะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นะคะก็ มา ยืนให้เท่ากับไหล่ของเรานะคะแล้วก็
เท่ากับอะไร
ชูแขน
ชูแขน ชูแขนไว้เลย
ให้ตรง
ตรง เอาตรงแล้วเนี่ย
ตรงเสร็จแล้วก็ เอาแขนข้างนี้นะคะมาลงไว้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ ลง
โอ๊ย ไม่ถึงพื้นอ่ะ
ให้สุดเสร็จแล้วกลับมาอย่างนี้นะคะ
โอ้ย นี่เขาเรียกว่า แตะสลับค่ะคุณหนูค่ะ ต้องยิ้มใช่เหรอ
มา
เงี้ย อย่างอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย
อย่างนี้
โอ้ยพี่ไม่ถึงพื้นอ่ะ เออ เฮ้ย นั่นผิดแล้ว
อ่ะแล้วก็ ท่าที่สองนะคะก็จะเป็น ท่าเหมือนยิมนาสติกนะคะ ก็
เอาหันไปขยิมนาสติก
ท่าตัว อะไรเนี่ย
เออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อันนี้ไม่เอาแล้วตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
อ่ะมา เราจะมีอยู่แค่5ท่านะคะ ต่อไปท่าที่2นะคะท่าที่2นั่นก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ ตบ เดี๋ยว ตบลงปึ๊บ อันนี้ทำแรงๆไม่ได้ไงเพราะมันไม่ได้อยู่บนพื้นเดี๋ยวขอไปอยู่บนพื้นให้ดีนะคะ มาอย่างนี้นะคะ
ขอจังหวะแดนซ์เสริมด้วยไหมคะ
ไม่ อ่ะเดี๋ยวนึกท่าไม่ค่อยออกเดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะ